สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งอาจารย์ใบครับนี่เพิ่นได้ของเล่นใหม่ครับนี่ เอ่อ ผานผานขุดมันนี่เพิ่นได้แต่งเองได้ครับนี่แต่เฉพาะตัวนี้ก็สิเป็นผานผาน
เออแนะนำแน่แนะนำแน่
ผาน
แนะนำแน่เออสวัสดีครับผมเราอ่ะ มาแนะนำมึงนี่ต้น
เออ
เอาแนะนำมึง
เออ
เออเวลานั้นเราบอกว่าเวลาตัวไหนมันตัดมามันเด้งขึ้นมันมันเด้งขึ้นน้ำ
อ๋อ
ไอ้มีหางมันเด้งขึ้นมันมันเด้งขึ้น
อ่าผานนี่เป็นผานขี้เมาของรถไถฟอร์ดได้ครับนี่
แมน
ห้ามทิมเด้อมันมีประโยชน์ตัว อันนี้เพิ่นผู้ใบเพิ่นได้ แต่งเองเลยครับนี่แต่งเองกับมือเลยครับนี่เฮ็ดเองกับมือเลยนี่ อ๋อ
เออมันจะกินหนังพอดีแล้วว่ะ
บ่
เออ
โอ้ เออนั่น นั่นเพิ่นแนะนำเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเบิ่งครับ ว่า
เฮ้ยอย่าเหยียบต้น
โอ้ย โอ้มื้อนี้มาเบิ่งคูโบต้าครับนี่ หางหางสยามครับผม
อ่างเต้รถฟอร์ดลงบ่ได้
โอ้ยฝนตกอยู่เบิดคืนเนาะ ฝนตกอยู่เบิดคืนครับพี่น้อง น้ำน้ำเต็มทงเต็มทาได้นี่ เดี๋ยว เอามารอลุ้นกันเบิ่งครับผมว่า
นี่
ผลงานว่าสิ แจ๋วบ่
นี่นี่นี่ตัวนึงมันมันมันใหญ่ของลองลองดูหัวมันนะ
มันหน้ามันหน้าครับนี่
มันน่าของบ่าวเมืองศรีนะครับตัวนี้
อ่า พันแปดหนึ่งครับผมนี่
แมน
พันแปดหนึ่งมื้อนี้เอารถไถฟอร์ดมาบ่ได้ก็เลยให้เพิ่นผู้ใบ ใส่คูโบต้าครับผม อู้ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งเด้อครับผมนี่ว่าสิเป็นไงโอ้ เอาละบาดนี้ครับ ผลงานของเพิ่นผู้ใบอย่า
ปรับลงอีก
โอ้เพิ่นมีตัวปลาอีก โอ้ โอ้ย เบิ่ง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 ผลงานหรอครับผมมื้อนี้ เออเข้าท่าครับผม เอ่อ หางเพิ่นนี่ครับปรับได้ครับผมนี่ใส่กับสำหรับเพิ่นผู้ใบได้ครับบ่มีการเจ็บแอวครับผม อุ้ย เหงามันยังตายคือเก่าโอ้ยแน่นอนแห้งแน่นอนแห้งแน่นอนแห้ง
อย่ามันขาดเด้อ
แน่นอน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  ว้ายบ่ได้หูดเลยครับรถไถฟอร์ดนะครับผม ใส่คู่โบต้าเลยมื้อนี้เอ้ยห่วยห่วยคือฮอนแอวแนวนั้นบ่นี่ ห่วย เอ่อผัน ใส่ที่ว่าเพิ่น ผลิตเองนี่เป็นผานขี้เมารถไถฟอร์ดครับผมนี่ อู้ ดินมาจากลมแน่ครับผม แต่ว่าเฮาก็ ใส่แห้งยุกซอยแม่จักหน่อย โอ้เข้าท่าเว้ย แต่ว่าหัวมันยังตั้งอยู่คือเก่าเนาะ โอ้ดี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  เป็นไงครับผลงานของเพิ่นผู้ใบครับผม ผลิตเองเลยนะครับนี่ ผลิตเองไถเองเลยครับผม เดี๋ยวบัดบัดคนไปขายนี่ก็สิแม่นเพิ่นผู้ใบคือเก่าละ พี่น้องสังเกตรถครับผมนี่ เบิ่งกันใกล้ๆเลยครับนี่ชัดๆเลยนี่ โอ้ เออสร้างมัน เดี๋ยว ชุดล่องนี่ก็สินี่แหละครับเกี่ยวมานี่ มาลองต่อไปเออ เอาละมานี่ครับได้ที่แล้วครับผม จัดเลย ไปน้ำล่องลองซองเลยครับผม อู้ แน่นอนแห้งว่ะ โอ้สมองเราคือแน่นอนเถอะว่ะ ผ่านขี่เมานี่บ่ต้องเอาถิ่มนะครับเด้อ ผ่านขี่เมารถไถฟอร์ดได้นี่ บ่ต้องเอาถิ่มครับผม มีประโยชน์ครับ จัดเลยจัดเลย เก่าแรงครับผมนี่ เก่าแรงเครื่องหรือเปล่านี่หางหางสยามครับนี่ ไป โอ้ ดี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 เจ๋วเลยเจ๋วเลย โชว์เลยโชว์เลยครับโชว์เลย ดูกันชัดๆไปเลยครับวันนี้ โอ้ สุดยอดของการควบมันครับวันนี้ นี่เฮ่คือเก่าครับผม ผลงานเพิ่นผู้ใบ โอ้ ไปเลย จวดจวดไป ยุบซอยมาหน่อยจังหน่อย โอ้ย เออ เพิ่นว่าให้เอาต้นมันละล่องล่องมาแน่เพิ่นว่า เพิ่นหายแล้วเพิ่นหายแล้ว
มันหายแล้วเห็นบ่
เพิ่นหายแล้วเพิ่นหายแล้ว
เอาไว้ลงร่องเห็นบ่
เอ้ย
หาย
เอ้ยเพิ่นหายพอเพิ่นที่ล่ะ มันต้องเอาล่องล่องไว้เว้ย โอ้ยเขาท่าเขาท่า ไป โอ้ โอ้ โอ้สมองเราคือดีเหรอวะ เอ้ย โอ้ มันดินมันลมโพดนี่ ถ้าบ่เอามันออกก็บ่ได้ครับเพราะว่า ยันน้ำท่วม เออมีตัวปรับเรียบร้อย ถ้าบ่ออกนี่น้ำท่วมเลยนี่นี่ ลุกขึ้นเออเออ จังสี่นะแม่ เออ เอ้ย โอ้ยเข่าทาเข่าทา ปวดแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ ผ่านเลยครับ ผลงาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ โอ้ย ตัว ต่อรองใหม่แล้วครับ มา โอ้ เบิ่งระบบการ ปรับหางของเพิ่นผู้ใบโลดมื้อนี้ หางนี่ก็ปรับได้ครับผมนี่ เฮาต้องเอาระยะ สำหรับที่ว่าเฮาเหมาะเจาะกับ กับคนกับคนไถล่ะครับผมกับคนไถนี่ล่ะ เพราะว่าสิบ่ได้เจ็บเอว ไปเลย ยาวไปอู้เกี่ยวหลายเกี่ยวหลายครับพี่น้องกำลังได้ที่ครับ ว่าไงเนี่ยพ่อได้เข้าที่ไปไหน บาดนี้ โอ้ยดีกว่าเก่าครับผมนี่ เออโอ้ไปอู้โอ้ยแน่นอนแห้งว่ะ ไปเลย นี่แหละครับเขาว่าไทยประดิษฐ์ครับผม โอ้ ยานใบเขาได้ของเล่นใหม่ไว้มือนี่เว้ย ไปเลย ยาวไปเออ โอ้ หัวมันมันดกครับ โอ้โอ้แต่ว่า เงามันยังอยู่คือเก่าอยู่เว้ย
ง่ายอีกแล้ว
เพลงไหนเพลงไหนคือวะ โอ้ โอ้เขาท่าเขาท่า เยี่ยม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  ถือว่าดีแล้วนี่เด้อ เจ๋ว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  ไปเลยไปเลย โอ้ โอ้แน่นอนแห้ง แบบนี้เขาไปหาไทยรับจ้างได้บ่นี่ ว้าย ระวังมือระวังมือเจ้าเด้ มันคมเด้มันคมเด้ สูตรสูตร สูตรของเพิ่นนะครับนี่ โอ้ อืม เบิ่งเท่าล่ะสูตรของเพิ่น เออ อันนี้เพิ่นเอาเสือกมัดไว้นี่เพื่อว่าเสียมันในองศาดินี่ เพื่อว่าเสีย ต้นมันเพิ่นแล่นออกมาขึ้นทางหลังสินะครับนี่ เงามันก็สิแล่นขึ้นเลยนี่ เป็นไหนครับ ลองมึงที่ละลองกับเพิ่นผู้ใบนี่ โอ้ย เอาเบิ่งเบิ่ง อีกจักแถวเบิ่งนี่ อืม ว้า เออคือแล้วคือแล้วคืออยู่กับเราอยู่บ้านนี่ ไป เออ เออมันยุกกวังหันเนี่ยเว้ย เบ้ย เฮงเว้าเฮงเฮ็ดครับพี่น้องมักย่อง พูด เอ้ย เออ คืออยู่คืออยู่บ้านนี่ โอ้เจ๋วหลายครับผม สังเกตมือผมนะครับเด้อ ถ้าจังซี่นี่ถือว่าผ่านครับนี่เยี่ยม ไปเลย โอ้ ไป โอ้มันอย่างหยาหลายเนี่ยเนาะ โอ้ เขาทาเขาทาเว้ย เว้ย โอ้จวดแห้งว่ะ จะเล่งแห้งได้เดี๋ยวสิหนาดำ โอ้ โอ้เขาทาเว้ย ยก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 ช่วยได้จังหน่อย โอเคเลย ไป โอ้ สุดปันเลยว่ะ ไปเลยไปเลย อยู่จักแถวบ้างจักแถวบ้างเฮ้า เร่ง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 จังหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ กำลังสังเกตการณ์ครับผม โอ้ อย่าให้มันล้มนะ ไปเลย เรียบร้อยครับ จวดจวด เนี่ยหัวมันสูงโพดเนาะ เออ เดี๋ยวนี้มาเก็บมันหน้าครับผมพันแปดหนึ่งครับนี่ ถ้าผมเก็บออกก็บ่ได้ครับย่านน้ำท่วม เพราะว่าที่ว่างบ่ได้ครับนี่ปลูกมันเบิดเลยนะครับนี่ หน้าหลายๆนี่ปลูกมันเบิดเลยครับผมนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่น ไถให้อยู่ครับนี่ รถไถฟอร์ดลงบ่ได้ครับผม เอาไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อหรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ